การสังเกตลูกน้อยของตัวเองกำลังกรีดร้องโวยวายแล้วก็หงุดหงิดเขากำลังเสียใจ สวัสดีค่ะครูอิ่มจากสถาบันกระตุ้นพัฒนาการ Mentalkids นะคะ วันนี้ครูอิ่มจะชวนทุกคนเนี่ยมาทำความเข้าใจและทำความรู้จักพื้นฐานของการกระตุ้นพัฒนาการที่บ้านในการที่เราจะเข้าใจเนี่ยว่าเราจะกระตุ้นพัฒนาการลูกเราได้ยังไงบ้าง เราต้องเข้าใจก่อนว่าที่บ้านเราเนี่ยมีพื้นฐานการเลี้ยงดูลูกๆยังไงบ้าง ซึ่งในการที่เราเข้าใจพื้นฐานของการเลี้ยงดูที่บ้านเนี่ยจะส่งผลให้เราสามารถปรับได้อย่างถูกต้องว่าการปรับอะไรบ้างที่จะสามารถกระตุ้นช่วยเหลือลูกน้อยของเราได้บ้าง ซึ่งในการที่จะปรับเนี่ยเราก็จะมีการบ้านให้คุณพ่อคุณแม่เลย เริ่มมา EP แรกเราให้การบ้านเลยก็คือการสังเกตลูกน้อยของตัวเอง การสังเกตลูกน้อย เราสังเกตว่าพฤติกรรมที่เขาทำเนี่ยเกิดพฤติกรรมอะไรขึ้นบ้าง แล้วเราก็มาร่วมกันวิเคราะห์ว่าในพฤติกรรมเนี้ยข้อ1เลย คุณพ่อคุณแม่คิดว่าเขากำลังรู้สึกอะไร และข้อที่2ความต้องการของเขาในการแสดงพฤติกรรมนี้ออกมาเนี่ยคืออะไร นี่คือการบ้านของ EP ที่1นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างลูกน้อยของเราเนี่ยกำลังกรีดร้องโวยวายแล้วก็ชี้ไปที่ของเล่นชิ้นหนึ่ง พฤติกรรมที่เขาแสดงออกคือการกรีดร้องโวยวาย อารมณ์ของเขาณตอนนี้คุณพ่อคุณแม่คิดว่าอะไรเขากำลังหงุดหงิดเขากำลังเสียใจ เขากำลังมีความอยากได้ ความต้องการของเด็กคืออาจจะอยากได้ของเล่นชิ้นนั้น หรือว่าอาจจะไม่ชอบของเล่นชิ้นนั้น อาจจะให้คุณแม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่หยิบของเล่นชิ้นนี้ออกไปไกลๆไม่อยากมองก็ต้องลองสังเกตกันว่าข้อ1เลยคือพฤติกรรมอะไร ข้อที่2อารมณ์เป็นยังไง และข้อที่3ความต้องการของลูกคืออะไรสำหรับในอีฝากการบ้านของคุณพ่อคุณแม่เป็นแบบนี้ค่ะ